วันนี้เราจะมาทําอะไรกันครับวันนี้เรามาเพื่อเล่นเล่นอะไรไม่ใช้เท้าหยิบขึ้นมาเราจะมาเราจะมาเล่นสิ่งนี้นะคะเราไปเจอมามันน่าสนใจมากแบบว้าวเลยนะมันคือโอลาฟที่สามารถผลิตไอติมได้อ๋ยอที่มาโอลาฟที่จากเรื่อง f r o เซนใครเคยดูฟ r o เ e นคอมเมนต์เลย โอลาฟตัวนี้นะคะถ้าเราขย่า90ครั้งเนี่ยของที่เราใส่เข้าไปข้างในตัวโอลาฟอ่ะจะออกมาเป็นไอติมแบบนี้อ๋อใส่ไอติมสีแดงไปจะออกาเป็นสีเหลืองงี้เหรอไม่ใช่โอลาฟมีถ้วยกับช้อนมาด้วยหัวโอลาฟโอลาฟปาปดอ๋อโอลาฟหเป็นแบบนี้นะคะแล้วก็มีคู่มือมา โยนให้มาปานเลยเหรอปะเปนพาชากี้ปุงุงอันแรกนะคะเขาบอกว่าให้เราใส่น้ําแข็งใส่น้ําแล้วก็ใส่เกลือเหมือนไอติมที่แบบโยกๆอะ่ะไอติมอันละ2บาทตอนนี้รู้อันละกี่บาทแล้วและะ้วใส่ไม้นะวิธีที่2นะคะให้เติมน้ํำส้มหรือน้ําผลไม้ต่างๆลงไปในนี้วิธีที่3คือให้เขย่าเก้ครั้งจะได้ออกมาเป็นแบบนี้แต่เรามาโรา,กการ้นาน น้องเดียวอยากลองทำแล้วเดี๋ยวนามาลองทำกันดูล้างก่อนป่าก่อนอื่นเราก็ต้องนำไปล้างใส่น้ำแข็งกันก่อนนะคะโอเสร็จแล้วก็ให้ใส่เกลือไปหนึ่งถ้วยแล้วเขาก็ให้เทน้ำลงไปหนึ่งถ้วยนะคะโอยเกลจากนั้นอ่าปิดลงไปเราจะทำไปตีน้ำมะพร้าวนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะขยับ90ครั้งปะป๊ามาวิ่งมา90แล้รนะเราขยับครบแล้วนะคะเกินด้วยยังไม่แข็งอ๋อมันเขียนไว้ว่า90ถึง150 ไม่น้งแข็งหายหมดเลยโอ้ยอยากกินอยากกินเหลือเกินเจ๋งมากมากเลยนะโอล้าผลิตไอติมได้ทุกคนคะเมื่อกี้เนี้ยแม่ฝนใช้เป็นน้ำแข็งบดละเอียดนะก็เลยออกมาไม่สำเร็จก็ไหลน้ำแข็งละลายก่อนแข็งละลายหมดก่อนเดี๋ยวรอบนี้เราลองใช้เป็นน้ำแข็งยูนิตดูเราก็จะนำนมเทลงไปในนี้ นี่เป็นนมที่น้องเดลกินได้นะคะก็คือนมอัลมอนนั่นเองมาเสียเจีแล้เวเดี๋ยวเราจะลองให้น้องเดลดูดน้ำตรงนี้ออกไปก่อนทุกคนพอเดลเดลดูดน้ำลงไปนี่กลายเป็นแบบนี้เลยเป็นสมูทตี